เคาะแล้วหมากคิมว่าที่บ่าวสาวเผยฤกษ์ลั่นระฆังวิวาห์ ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้หนุ่มหมาก ปริญนั้นได้คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแฟนสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งหลายๆคนนั้นต่างก็เฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่นั้นจะออกมาเผยฤกษ์ระฆังวิวาห์สักทีว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน เพราะอยากที่จะร่วมแสดงความยินดีและอยากเห็นภาพวันนั้นแล้ว และล่าสุดทางด้านหนุ่มหมาก ปริญและสาวคิมเบอร์ลี่นั้นก็ได้เคาะแล้วว่างานวิวาห์นั้นจะถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ขอยังไม่บอกวันที่ อีกทั้งหนุ่มหมาก ปริญนั้นยังรับว่าตอนนี้เจ้าตัวนั้นเริ่มตื่นเต้นเพราะวันงานแต่งนั้นใกล้เข้ามาทุกที หมาก ปริญนั้นยังเผยอีกว่าเรื่องต่างๆทั้งสถานที่และเรื่องชุดก็ยังดูกันไปเรื่อยๆ ซึ่งทางด้านว่าที่เจ้าสาวก็ได้ดูรูปชุดแต่งงานอยู่ทุกวัน เพราะสาวคิมนั้นสวมชุดแต่งงานมาแล้วหลากหลายรอบในละครหรือว่าจะถ่ายแบบ เพราะฉะนั้นเลยเลือกยากกว่าปกติ หมากก็อยากให้คิมสวยเลยไม่ขัดอะไรหรอก อยากได้อะไรก็ตามใจเลยส่วนชุดเจ้าบ่าวนั้นคงไม่ต้องไปในทิศทางเดียวกัน แต่ก็ดูดูไว้บ้างแล้ว และสถานที่ก็ยังไม่ลงตัว คงต้องดูไปเรื่อยๆ หากเท่าที่คิดไว้ทั้งสองคนนั้นวางคอนเซปต์ไว้ว่าอยากให้เป็นแบบเรียบๆง่ายๆ น่ารักน่ารัก แบบนี้แฟนคลับก็ตั้งตารอกันได้เลยค่ะ พฤศจิกายนปีหน้านะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ